สบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้สาวลาวจะพาเพื่อนๆมากู้หัวผักบั่ว หัวผักบั่วที่สาวลาวปลูก สาวลาวปลูกสี่หนานเพื่อนๆ ปลูกเอาหัวมันไว้กินยามหนาว มื้อนี้สาวลาวจะพาเพื่อนๆมากู้หัวผักบั่วเนาะเพื่อนๆ มาเด้อมากู้ซอยสาวลาวเพื่อนๆ กำลังหัวใหญ่ๆเพื่อนๆ เราจะกู้เนาะเพื่อนๆเนาะโอเค มากู้ซอยสาวลาวเพื่อนๆ หัวใหญ่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยว สาวลาวจะดึงออกตัวนี้ เพื่อนๆ หัวใหญ่ๆหลายๆ สี่หน้าเพื่อนๆกู้แล้วแล้วสาวลาวจะเอาหน้านี้มาบ้านนั่นนั่นผักสลัด กู้แล้วเราก็จะไปตากแดดเนาะ ไปตากแดดเอาไว้กินยาม ยามหนาว เพราะมันแก่ละเพื่อนๆ ลกหญ้าไปพร้อมนี่หอมมัน ผักขาวหอม แพ้แพ้สาวลาวจะลกออกเนาะหน้านี้ เพราะว่าสาวลาวปลูกอยู่หน้าหนึ่งต่างหากสาวลาวก็จะกู้ไปเรื่อยๆ ป้าที่ตกหัวนี้มันก็ใหญ่เพื่อนๆว่ะโอ้โห โอ้ดอกมันจะได้ มีดอกเพื่อนๆ ลืมจะดึงออก หัวมันบักใหญ่ๆ อ่าดอกมัน โอเค เราจะลกไปเรื่อยๆ กู้ไปเรื่อยๆ มึงสุดนี้เพื่อนๆ หัวผักบัวแดงเนาะเพื่อนๆ หัวใหญ่ๆเพื่อนๆ ตัวนี้หัวผักบัวเราบ่ได้รดยารดปุ๋ยหยังเนาะ ปลูกธรรมชาติเลย ปลูกง่ายง่ายเพื่อนๆ สาวลาวปลูกได้ สองเดือนก็ได้เก็บเพื่อนๆ สาวลาวปลูกเดือนห้า เดือนเจ็ดได้เก็บ ระยะหลังๆก็บ่ได้บัวระบัดมัน บ่ได้รดน้ำบ่ได้รดหยัง ได้รดน้ำตั้งแต่นั้นตอนเอาลงปลูกใหม่ๆ ประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วสาวลาวรด แล้วสาวลาวก็บ่ได้รดเนาะ บ่ได้รดน้ำบ่ได้หลกหญ้าออก ปลูกสองเดือนได้กินหัวเพื่อนๆ สาวลาวปลูกเดือนห้า เดือนเจ็ดได้เก็บหัว ปลอดสารพิษ บ่ได้รดยา บ่ได้รดปุ๋ยหยัง ปลูกแบบธรรมชาติเลย บ่ได้แกะตามันเนาะ ธรรมดาเราปลูกอยู่บ้านคือสาวลาวจื้อตอนที่ว่าสาวลาวปลูกกับน้าสาวหั้นน่ะ แต่ละแลงต้องได้ไปกันไปไปแกะตามันให้มันใหญ่ แล้วไปจิ้มขี้ดิน อันนี้มันบ่ได้จิ้มขี้ดินปลูกแล้วก็ปะไว้เลย ให้หญ้าขึ้นให้หญ้าหยัง แต่ เบิ่งหญ้าก็บ่ได้มีเวลารกนะเพื่อนๆ มันขึ้นนำ มีแต่หั้นมันหัวมันลงแล้ว แล้วเราก็มากู้มัน กู้หัวมัน ตอนที่สาวลาวอยู่เมืองลาวปลูกนำนำน้าสาวหั้นนั่น ตอนแลงหั้นต้องได้ไปแกะตามัน จิ้มดินมัน อันนี้บ่มีเวลาแกะบ่มีเวลาจิ้ม ปลูกตามมีตามเกิดเลยเพื่อนๆ คันเราจะปะให้มันแก่อีกหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะเพื่อนๆ แต่สาวลาวฟ้าวเอานาน สาวลาวอยากปลูกกันหอมป้อม สาวลาวบ่มีนานปลูกหอมป้อม สาวลาวก็ได้กู้ หักบัวออกก่อน ธรรมดาก็ต้องได้ปะให้คอมันอ่อนหน่อยหนึ่ง บางโตคอมันยังบ่ได้หัก คอมันยังบ่ได้อ่อน แต่หัวมันก็ใหญ่แล้วเพื่อนๆ คันเราปะไว้อีกหน่อยหนึ่งมันก็สิใหญ่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ให้คอมันหัก บางโตคอมันก็หักแล้ว บางโตคอมันยังบ่หัก มื้อนี้สาวลาวจะกู้หน้าหนึ่งก่อน ตอนอิดว่าจะกู้หมด ว่าจะกู้ทั้งสี่หน้าเลย ฟ้ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเพื่อนๆ ฝนกำลังยิบๆ สาวลาวจะกู้นานเดียวก่อนแล้วจะไปตัดใบมันออกเนาะ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเพื่อนๆ ฝนกำลังจะมา ฝนกำลังจะตกไล่ให้ขึ้นถึงเฮือนแล้วเพื่อนๆ เป็นตาสะออนหัวบักใหญ่เพื่อนๆ สาวลาวกู้ได้ซ้ำนี้เพื่อนๆ กู้หน้าหนึ่ง บัดนี้สาวลาวก็จะมาตัดรากมันออก ซ่อมใบมันออกเพื่อนๆ หัวใหญ่ๆเพื่อนๆ ในสาวลาวก็จะมาซ่อมมันเพื่อนๆ มาทำความสะอาดมัน ตัวนี้ ตัวนี้มันแก่คัก สาวลาวฟ้าวกู้เพราะว่าอยากได้อันหนานไปปลูกแนวอื่น สาวลาวนานบ่พอ ในสาวลาวจะซ่อมตากแดดเมียน เราก็จะตัดตัดฮากมันออกก่อนฮากมัน ตัดฮากมันออก แล้วก็ตัดใบมัน ง่ามัน อันนี้ใบมัน ใบเหี่ยว ขี้มูกย้อยอากาศเริ่มหนาวแล้วเพื่อนๆฝนเริ่มยิบแล้วสาวลาวสิเคี่ยวตัดเนาะ สืบขี้มูกอยู่ทั้งตัดทั้งสืบขี้มูก ใกล้จะแล้วแล้วเพื่อนๆ กำลังจะเต็มกระตาละใกล้จะแล้วละนานหนึ่งเขาบริเต็มกระตาหนึ่งเลยเพื่อนๆ อยู่นี่มีหยังก็ปลูกกินเองเนาะเพื่อนๆ ปลอดสารพิษ บ่ได้หดปุ๋ยหดหยัง แล้วก็มีความสุขไปในโตเฮ็ดลงฮั้วลงสวนเราก็ มีความสุข เวลาผ่านไปไว แล้วก็ จั่งใดวะ ส่วนหลายสาวลาวมักปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่ามื้อใดบ่ได้ไปการก็อยู่หลังบ้านแล้วเพื่อนๆบ่ได้ไปไส คันได้ลงสวนแล้วเพลินไปเลย บางเทื่อก็คิดว่าโอ้สิลงมาบึดเดียวเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็จนลืมคาวเด้เพื่อนๆบางเทื่อหั้นนะ <laughs> ลูกจนได้เอิ้น เดี๋ยวนี้ฝนกำลังตกยิบๆยังบ่ได้ตกแรง สาวลาวเคี่ยวเห็ด ย้านมันตกแรง แต่แข้งก็บ่ได้เปียกดอกเพื่อนๆ มันตกยิบๆๆๆเม็ดน้อยๆกำลังเป็นป่นฝอย แล้วแล้วเพื่อนๆ กอสุดท้ายสาวลาวตัดแล้วแล้วเพื่อนๆ เย้ ผักบั่วแห้งเราก็ได้หลายเติบเพื่อนๆ ได้เต็มกระต่าหนึ่งกระต่าใหญ่เติบได้เพื่อนๆ นี่เราก็สิใส่กะลาไว้ให้มันตากแดดให้มันแห้งเนาะ หนานหนึ่งเพื่อนๆ หนานหนึ่งในกระต่าหนึ่ง ยังเหลืออีกสามหนานสาวลาวยังบ่ได้เก็บเนาะ สาวลาวจะเก็บหนานหนึ่งก่อนเพราะฝนมันตกยิบๆละเนาะ หัวใหญ่เติบเพื่อนๆ หัวบักใหญ่ๆ หนานหนึ่งเต็มกระตา โอเค คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวด้วยเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเพื่อนๆ พบกันใหม่ภายในคลิปหน้าเพื่อนๆ บาย